여러분 안녕하세요 ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังเช่นเคยครับทำไมผมถึงพูดภาษาเกาหลี วันนี้ครับจะมารีวิวหนังสัญชาติเกาหลีนั่นเอง หนังสัญชาติเกาหลีสายเหลี่ยมสุดมัน Hunt ล่าคนปลอมคนครับ ทำไมชื่อไทยเป็นแบบนี้ ผมว่าไปดูเอาเองนะครับจะได้รู้นะครับผม ก็หนังเนี่ยเป็นแนวแอคชั่นสืบสวนบู๊ระห่ำสุดเดือดที่เดือดตั้งแต่เปิดเรื่องและทุกๆนาทีของหนัง ทั้งเดือดด้านการสาดกระสุนและเดือดด้านจิตวิทยาการเมืองและการสืบสวนเชือดเฉือนกันเองเรียกง่ายๆเอาง่ายๆมันดูเป็นอะไรที่พวกเราเนี่ยสามารถจับต้องง่ายๆ และ หนังเนี่ยสื่อโทนความเครียดออกมาเราเลยรู้สึกว่าเราจับต้องได้และเป็นสิ่งที่เราเจอกันบ่อยๆในเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับในบางส่วนนะบางส่วนของหนังนะ หนังเนี่ยสื่อโทนความเครียดออกมาเลยครับตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าเครียดสุดๆเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตรงกับสังคมสมัยก่อนและตอนนี้ของบางประเทศย้ำนะครับว่าบางประเทศ เอาง่ายๆสั้นๆหนังเรื่องนี้ไม่เกินจริงไม่เวอร์เกินโครงหนังโครงเรื่องและบทเลยสักนิดและความเข้มข้นของแต่ละซีนตั้งแต่เปิดเรื่องนั้นบอกได้เลยว่า แม้แต่ตัวผมเองหรือคิดว่าคงไม่มีใครอยากลุกออกจากโรง และพลาดแม้แต่วินาทีเดียวแน่นอนถึงมันจะยังไม่ใช่หนังแอคชั่นระดับที่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่ก็ถือว่าตอบโจทย์คนดูและตัวผมที่ต้องการจะเห็นสิ่งที่ต้องการจริงๆฉากที่ต้องการจริงๆซีนที่ต้องการจริงๆได้ดีเกินคาดหวังพอสมควร เขาทำออกมาได้เข้าถึงอารมณ์คนดูได้ดีครับด้วยการยัดบางสิ่งให้เราได้คิดตาม และสืบหาคาดเดาว่าใครคือ คนคนนั้น ใครเป็นสายลับกันแน่ แถมการดีไซน์ของฉากแอคชั่นและโลเคชั่นที่ใช้ถ่ายเนี่ยก็ทำได้ไม่เลวเลยครับทำได้ไม่เลวสักนิดเลยถือว่าดีมากๆเข้ากับสถานการณ์และเหตุการณ์นั้นๆสุดๆเรียกว่าฉากทุกฉากนั้นเด็ดๆทั้งนั้น ถึงแม้ จะมีบางส่วนบางโลเคชั่นดูออกเลยครับว่า make ขึ้นมา make แน่ๆไม่ได้ถ่ายสถานที่จริงหรอกทรงเนี่ย make แน่ๆแต่ถือว่าปล่อยผ่านไปได้ คำคมก็เยอะครับวลีเด็ดๆเยอะเลยแต่ในความเดือด ก็ยังมีจุดอ่อนของหนังอยู่อย่างบทของหนังครับที่รู้สึกว่าจะใส่รายละเอียดเยอะแยะมากเกินไป ตัวละครเองก็เยอะเต็มไปหมด เลยเกลี่ยบทได้ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่จังหวะในการเล่าเรื่องเล่าปมเนี่ยก็ทำได้ดีนะแต่บางครั้งมันก็ผิดจังหวะไปหน่อยครับแต่ก็ เป็นส่วนช่วยในการบิวอัพอารมณ์คนดู ให้ไม่ง่วงได้กับความยาวของหนังที่ยาวเกินจำเป็นนะครับ แต่อารมณ์ของหนัง ก็ไม่คงที่สักเท่าไหร่ นะครับ ไม่ค่อยคงที่เลยสักนิดนะครับขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกำลังเทรดคริปโตเทรดหุ้นเทรด forex นะครับทำให้เห็นได้เลยว่าทิศทางของเรื่องเนี่ยและการเล่าเรื่องเนี่ยจับมือจูงมือไปด้วยกัน ไม่ค่อยจะได้นะครับเหมือนน้ำกับน้ำมันที่ไปกันไม่ค่อยจะได้ นะครับผมเหมือนตัวละครหลักสองคนที่ไม่ถูกกันนั่นเองแต่ขอชมครับการนำเสนอของการนำเสนอตัวละครการนำเสนอเนื้อเรื่องโครงเรื่อง และการนำเสนอมุมมองทางการเมืองมุมมองทางการรบ และมุมมองทางสายงานของราชการรับต่างๆเนี่ย นำเสนอได้ดีครับเป็นการนำเสนอที่โอ้โห น่าสนใจและน่าติดตามมากถึงแม้ว่าจะเห็นบ่อยในหนังหลายๆเรื่องก็ตามแต่ เรื่องนี้ มันแน่นครับมันเลยน่าสนใจ มันแน่นเขาใส่รายละเอียดยิบทำให้เราเข้าใจไม่ต้องไปนั่งหาเอาเองไม่ต้องไปนู่นนี่นั่นให้เราปวดหัว อย่างดีที่เขานำเสนอออกมาได้ดีถึงแม้ว่าเนื้อหามันจะละเอียดยิบเกินไปก็ตาม แถมการตัดต่อของหนังเองก็ไปในทิศทางที่ดูแล้วจะปวดหัวหน่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับมุมกล้องก็ไม่แย่ นะครับเป็นแนวแอคชั่นมุมกล้องแบบนี้แหละโอเคแล้วครับแต่การตัดต่อ ตัดได้ผิดหวัง และผิดจังหวะบ่อยอยู่ตัดไวมากๆครับตัดไวสุดๆเลยครับบางซีนยังไม่ทันได้อินยังไม่ทันได้ฟินกับมันเลยครับ เปลี่ยนซะละ แถมตัดแต่ละทีนี่ไปฉากนั้นๆนี่ยัด footage เข้ามาแบบโอ้โหเสริมในฉากนั้นๆอีกโอ้โห ดูแล้วแม่งปวดหัวชิบหาย นะครับผมมันไม่จำเป็นเลยครับแต่บางซีนใส่ footage มาก็โอเคครับเข้า โอเคอันนั้นใช้ได้รายละเอียดดีแต่บางฉากใส่ footage แม่งละเอียดยิบเกินไปครับปวดหัวนะครับผม คือ มันไม่จำเป็นเลยครับบางซีนนะไม่ต้องใส่มาก็ได้ นะครับไม่ต้องใส่มาก็ได้ให้หนังมันกระชับหน่อยก็ดีนะครับผมไม่น่าทำไม่น่าครับไม่น่าทำเลยนะครับจริงๆมันควรทำให้หนังกระชับกว่านี้ครับก็ว่าอยู่ว่าทำไมหนังมันยาวเกินไป นะก็ว่าอยู่ทำไมหนังแม่งยาวจัง2 ชั่วโมง ทรงนี้ไม่น่าจะยาวนะ แต่มันดันยาวเกินไปด้วยซ้ำครับถ้าตัดต่อดีๆตัดให้เข้าที่เข้าทางใส่จังหวะมาดีๆทั้งการเล่าการตัดต่อบอกเลยครับ หนังจะดูดีและอาจจะเป็นหนังที่สมบูรณ์แบบแน่นอนย้ำว่าอาจจะ แต่คงไม่ถึงขั้นสมบูรณ์แบบไม่มีหนังเรื่องไหนสมบูรณ์แบบครับ ส่วนการแสดงของนักแสดงครับ โหนี่โคตรเลยโคตรของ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 โคตรแสดงดีเลยครับ สีหน้าท่าทางการกระทำ คือแม่งจริงจังสุดๆเลยครับเกลียดกันคือเหมือนเกลียดกันจริงๆนะครับ ชักสีหน้าได้แบบอินตามเลยทีเดียวอารมณ์ที่เขาสื่อออกมานี่จากการแสดงของพวกเขานี่มันทรงพลังมากๆมากจริงๆครับถึงกับทำให้คนดูเนี่ยต้องเชียร์แล้วว่าจะเชียร์ฝ่ายไหนระหว่างไอ้นี่กับไอ้นี่ บางครั้งก็รู้สึกหงุดหงิดไอ้นี่นะบางครั้งก็รู้สึกหงุดหงิดไอ้นี่นะเหมือนพยายามทำให้เราเนี่ยเกลียดนะครับคนใดคนหนึ่งและเข้าข้างคนใดคนหนึ่งหรือพยายามทำให้เราเนี่ย เกลียดแม่งทั้งคู่ประมาณนั้นนะครับอารมณ์ที่นักแสดงเนี่ยเขาสื่อออกมาเนี่ยจากการแสดงของพวกเขาเนี่ยมันทรงพลังมากจริงๆครับอันนี้การันตีเลยว่า โหดีจริงครับ ตอนตีกันแม่งใส่สุดเลยครับเดือดจริงๆฉากแอคชั่นเดือดดาลเลยครับ นะครับผมแล้วก็ ความเหลี่ยมก็เดือดเหมือนกันเหลี่ยมทุกดอกเดือดทุกซีนจริงๆ 8.3 เต็ม 10 ไปเลยนะครับแต่ ก็ยังมีนักแสดงบางคนที่รู้สึกว่าใช้ไม่ค่อยคุ้มกับศักยภาพของเขาสักเท่าไหร่เหมือนกับดึงศักยภาพของเขาได้มาไม่เต็มที่นะครับผมส่วนนักแสดงสมทบก็โอ้ไม่ต้องพูดดีอยู่แล้ว <laughs> ดีอยู่แล้วครับ ดูได้สนุกครับมันดีและเครียดไปกับสถานการณ์ของตัวละครและเหตุการณ์ ทุกสถานการณ์ในหนังเลยทีเดียวเครียดและตึงต้องไปดูครับใครไม่ชอบเครียดตึงๆก็ดูได้ครับเสพความเดือดของการสาดกระสุนการสาดวาจาและความเหลี่ยมใส่กันก็ได้ไม่ต้องไปเสพไอ้ความเครียดหรอกครับเสพพวกนี้พอครับไม่ต้องไปคิดตามหนังนะครับแต่หนังมันให้เราคิดตามอยู่แล้ว เนอะแต่ความยาวของหนังเนี่ยหนัง2ชั่วโมงเนี่ยมันก็ยาวเกินไปอยู่ดีครับสำหรับผมนะบางคนอาจจะพอดีคำครับแต่ผมมันคำใหญ่เกินไป นะครับผมจบก็จบได้สะเทือนดีครับสะเทือนใจดีและซึ้งไปในเวลาเดียวกัน ทำได้ดีเลยนะครับก็ถ้ามีเสียงรบกวนนะครับก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมกว่าจะอัดได้นี่แม่งใช้เวลานานมากนะครับทั้งนกร้องหมาเห่าคนเต็มไปหมดวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ทำไมเสียงดังนะครับผมดังมากๆไม่รู้ทำไมนะครับโหเสียงโคตรดังเลยแต่ละครั้งนี่ผมตัดนี่ผมแบบ อัดไปหลายเทคบ้างมากเลยนะครับเรียกว่าโอ้โหเป็น 10-20 เทคเลยกว่าจะได้คลิปนี้ออกมาตอนนี้ผมไม่สนใจแล้วครับไอเสียงรอบข้างไม่ว่าจะดังแค่ไหนผมไม่สนใจแล้วอัดไปเลยครับไม่งั้นไม่ได้อัดแน่เพราะฝนกำลังมาครับฝนกำลังมาแถมเป็นพายุด้วยต้องรีบอัดนะครับผมก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ตรงนี้ เจอกันคลิปหน้า Adios.